งั้นอุ้มก็ไปเอามันออกมาเลยนะ วันนี้แม่บ้านล่าปกติแม่บ้านจะมาจับให้เมย์อุ้มเอาเลยอุ้มอย่าให้มันออกลูกออกแล้วนะ
ไม่น่าเลยกู
เฮ้ย เอาวะ จะไปกลัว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  เฮ้ย อยู่ไหนวะ มา เม เม เราว่ามันไปแล้วแหละ
อุ้มว่าอะไรนะ
เราหาที่ว่าห้องแล้วอ่ะ ไม่มีเลย
แน่ใจนะ
อืม เมเราอยู่นี่ เมไม่ต้องกลัวนะมันออกไปแล้วแหละ
อุ้มเก่งจัง เสียงอะไรอ่ะ หืม อะไรเหรออุ้ม
ฉันรอเธออยู่นะ ตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก baby ติดกลิ่นความรักที่มันหอมที่มันฟุ้งยังอบอวลอยู่ในใจ ก็อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รัก